นะครับ
เมื่อกี้ พวกไอ้นั้นก็มายังยังมาติชมว่าเขาบอกยังใหญ่เลย
โอ้ยังเขายังชมเลยว่ากระดอกไง
อ่าเขาบอกใหญ่
ของเจ้าอื่นเป็นไดกระบอกน้อยสิ
บอกนะเขาส่วนมากเขาจะใช้ของนี้กัน
โอ้ใช้เป็นของตัวนี้ของของของคูโบต้าสามสิบหกส่วนมาก
อ่าของคูต้า
ที่ลูกค้าเขาใช้ก็จะ สามสิบหก สี่สิบ
อ่า
ประมาณนี้แหละ
เขาจะส่วนมากเขาจะใช้ของกระบอกของคูโบต้ากัน
ครับ ครับแต่ของเราใช้เป็นกระบอกฟอร์ดให้นะครับ คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ซื้อแล้วบ่ต้องห่วงนะครับว่าสิเสียดายเงินนะครับเพราะเราใช้เหล็กรางน้ำนะครับผม
เออได้พี่มากินข้าว
ลงโตสามหกศูนย์แปดนะครับ อยู่ที่วังทองบ้านยังก่อนเพาะ
บ้านปากยาง
บ้านปากยางตำบลนี่ยัง
แก่งโสภา
แก่งโสภานะครับเด้อ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ แล้วเขาก็จะไปวัดโบสถ์กันต่อเลยนะครับตัวนี้ ได้ล่ะ
เอาไปซื้อน้ำ
สุดต่อมายกให้
เอาไป
พอแล้วเบิ่งดู
ต้องสาธิตให้
สาธิตสาธิต อันยืดสปริงเบิ่งลองลองสปริงกันครับเรียบร้อยนะครับผมสำหรับมื้อนี้ยกร้านกระบือนะครับกำแพงเพชรเฮานะครับ สี่สิบเจ็ดศูนย์แปดแยกระบบนะครับ ตัวนี้นะครับ สูงนะครับสูงบักคักนะครับ สวยงามอีกต่างหากนะตัวนี้นะครับผมแยกระบบใหม่ control ใหม่ทุกอย่างนะครับ กดง่ายๆนะครับ นี่ใกล้ๆมือนะครับเวลาเขายกเสร็จเขาดึงเลยนะครับพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับ ดึงเสร็จยกเสร็จดึงเลยนะครับ มาฮอดนะครับพิษณุโลกนะครับอำเภอวังทองครับ บ่รู้ว่าบ้านหยังเลยพี่น้องเด้อตอนนี้เขาก็ ครับมาติด แอล สามหกศูนย์แปดบ้านยังหน้าอยู่นี่นะ หน้า ลูกค้าไปทางไหนบ่พี่น้องนะครับ แอล สามหกศูนย์แปดนะครับ แยกระบบแยก control ครับมันเนี่ยมาสามคันนะพี่น้องเด้อ เตรียมดักรถเปี้ยอีกแล้วนะครับ ครับ หน้าบ้านบ้านนี้บ้านนี้ยังก่อนครับ บ้าน
บ้าน ปากยาง
บ้านปากหยากตำบลนี่ยัง
ตำบลแก่งโสภา
ตำบลแก่งโสภาอำเภอวังทองกันเนาะ อำเภอวังทองนะครับบ้านบ้านปากหยากสิ <laughs> อำเภอเอตำบลแก่งโสภานะครับอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เสร็จจากนี้ก็สิไปวัดโบสถ์กันต่อเลยนะครับแม่ เปิดแต่งอย่างแนวพี่น้องเบิ่งต้องได้ขันออกก่อนเบิดเลยเด้อครับนี่ นะครับบ่ให้หลังคามันดิ่นเลยนะครับ มาสามคันครับ เหลืออยู่ประมาณบ่บ่ถึงเกือบสิบคันนะพี่น้องก่อนที่ ไอ้ หยุดปีใหม่นะครับ <coughs> เพราะว่า บ่รวมกับกับสามคันนี้นะครับเด้อ ก่อนที่หยุดปีใหม่นะครับเดี๋ยวสิขึ้นทางปุ่นอีกละ นี่ครับสามหกศูนย์แปดแยกระบบนะครับหลายๆคนถามมานะครับเด้อ สามหกศูนย์แปด สามสี่สามสิบแยกได้บ่นะครับแยกได้เบิดทุกรุ่นนะครับเด้อนี่ ถ้าเป็นรุ่นนี่ครับมันกะสูสีกันนะครับ สูสีกันความใหญ่นะครับแต่งกันต่างกันเฉพาะแรงรถเท่านั้นนะครับ สามสิบสี่สิบแรงกะ สูสีกันอยู่นะครับ นี่ครับสามสิบหกศูนย์แปดนะครับบัตรลูกค้าก็ นะครับ ประมาณนี้มาฮอดจะเช้านะครับประมาณ หกโมงครึ่งนะครับมาถึงนะครับเด้อ ดูนี่ โอเคพี่น้องเดี๋ยวค่อยจะมาเบิ่งนะครับติดตามเบิ่งผลงานของเขานะครับ ให้ได้เห็นงานก่อนนะครับเด้อจากติดตั้งมาประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงน้อยๆนะครับพี่น้อง ก็เรียบร้อยนะครับ แอล สามหกศูนย์แปด แยกระบบนะครับรุ่นใหม่ของเขานะครับ ตัวนี้ สามหกศูนย์แปดนะครับ อยู่ที่วังทองบ้านนั้นก่อนเพาะ
บ้านปากยาง
บ้านปากยางตำบลนี่ยัง
แก่งโสภา
แกงโสภานะครับเด้อ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ แล้วเขาก็จะไปวัดโบสถ์กันต่อเลยนะครับตัวนี้ ได้ล่ะ
เอาไปซื้อน้ำ
สุดต่อมายกให้
เอาไป
พอแล้วเบิ่งดู
ต้องสาธิตให้
สาธิตสาธิต อันยืดสปริงเบิ่งลองลองสปริงกัน นะครับสวยงามนะครับติดแล้วสวยงามนะครับ สามสิบหกก็ติดได้นะครับ พอดีปะ พอดีแหละ โอเคนะ ใส่หัวอัดจระบีให้พร้อมนะครับแปดหม่องนะครับเด้อกระบอกไม้ control ไม้เบิดทุกอย่าง ไอ้ดันก็ยังใช้ได้ทุกอย่างนะครับ เป็นเหล็กรางน้ำทั้งคันนะครับผม โอเคนะครับผม คอนะครับเขาตั้งไว้ให้พอดีนะครับเพราะว่ามันเป็นรถรุ่นน้อยเขาก็ต้องนะครับตั้งระดับให้เป็นอีกอีกอีกไส้หนึ่งนะครับซึ่งให้มัน balance กับตัวรถนะครับผม ซ้ำนี้เขาก็เลยเลยรถสิบล้อแล้วนะครับตัวนี้สามารถยืดออกได้ซุบเขาได้นะครับ ถ้ามัน อยากอยากให้มันยกได้หลายอีกเขาก็ซุบเข้ามาอีกนะครับเพื่อว่า สร้างสมดุลให้กับตัวรถของเขาให้รถเขาบ่ได้แพ้ล้อหน้าคันหน้านะครับผมแล้วก็สิบ่ได้โยก นะครับเขาเขาเอาเข้ามาใกล้ตัวรถ หลายที่สุดที่สุดเท่าไรแห่งดีนะครับสำหรับการยกน้ำหนัก หลายๆนะครับเด้อพี่น้องเด้อ โอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปนะครับ เดี๋ยวจะพาไปพี่น้องไปต่อกันที่วัดโบสถ์นะครับแต่ว่าบ่รู้บ้านไหนเด้อครับเด้อ นี่แหละ ปกตินะครับทุกอย่างปกติเบิด control นะครับใบดันกดแบบอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เขาก็สามารถ ลงอีก ตัวนี้เขาสามารถเอาออกได้นะครับเด้อ สามารถถอดได้นะเขาใส่ใส่ยึดน็อตน็อตยึดนะครับ ตัวนี้นะครับใส่ยึดน็อตยึดเอา ถอดได้ทุกชิ้นนะครับไม่ได้เชื่อมตัวรถจากจุดนะครับ แล้วก็เป็นใส่เป็นเหล็กแข็งๆล้างน้ำนะครับผมทุกทุกทุกหม่องเราก็ติดตั้งถึงฮะ ถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวไปต่อกันอีก คันที่สองเลยมาคันที่สองนะครับตอนนี้นะครับ แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ ตัวนี้อยู่อำเภอเองก็
อำเภอวัดโบสถ์
อำเภอวัดโบสถ์จังหวัดไอพิษณุโลกบ้านนี่ยัง
พิษณุโลก บ้านนาขาม
บ้านนาขามตำบลนี่ยังก่อนนะ
ตำบลบ้านยาง
ตำบลบ้านยางนะครับ
อำเภอวัดโบสถ์
รถ หกปีป่ะน่ะ
รถหกปี
ดูรถหกปีครับผมวานเพิ่นออกรถใหม่นะครับพี่น้องเบิ้ง เบิ้งรถหกปีนะครับนี่ นี่ครับ เอ็ม ไอ แอล สามหกศูนย์แปด แยกระบบนะครับ นี่ครับ ผมคิดว่าเป็นเพิ่นเราออกรถใหม่นะครับเด้อเบิ่งเบิ่งรถหกปีครับ นี่ว้ารถหกปีพี่น้องเบิ่งสุดยอดมากนะครับ
ไอ้พวกมึงได้เอาไปกันเลย
ไปไปเลยไปเลย
เอาไปกันไปเลย อย่างนี้
นี่ครับเบิ่งรถหกปีพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ
ไปบอ
เพิ่นดูแลรถอย่างดีนะครับตัวนี้นะครับคุณนะ
ไป
ไม่ก็รถผมสองปี
อย่างนี้
<laughs> นี่ครับ
ไป
เราเห็นอย่างดีนะครับ แยกระบบแยก control ไม่เบิดทุกอย่างนะครับนี่
ไป ลงไปเลยไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
รถรถหกปี นะครับ อยู่ที่
ยัง ไป
อำเภอ ไอ้ยังก็ วัดโบสถ์นะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ
ไอ้ดำ
ตัวนี้ นี่แยกระบบ สั่งจากมือแล้วขึ้นน่ะบ่เป็นเป็นเดือนแล้วบ่ ถึงเดือนยัง
วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่ยี่สิบกว่าเดือนหนึ่งพอดี
พอดีเลย หนึ่งเดือน
ครับ พอดีเราเรานัดลูกค้าประมาณ ปลายเดือนนะครับเด้อ <coughs> เพราะว่ามันคิวก็โดนนะครับ คิวยาวเดือนหนึ่งก็สามสิบสี่สิบคันนะครับ มันก็หลายตามคิวแหละครับ ตามตามโซนพร้อมนะครับ
ผมดู
อืม มันหลายอีหลี
ว่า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 เย็นนี้ผมก็ดูตอนพี่ขึ้นของ
คอนขึ้นของ
อ่า
แล้วก็มาตรงนี้นะครับ
อ่าผมขึ้นของดูผมติดตาม YouTube พี่ตลอด
เออครับ ขึ้นของเสร็จก็มาเลยนะครับ นี่แน่นอนนะครับ เราจะถ่าย ถ้ามีโอกาสเขาสิถ่ายตอนขึ้นของให้พี่น้องเขาเบิ่งพร้อมนะครับแล้วก็ ก่อนมาติดตั้งนะครับ เพื่อ เอฟ ซี เขาจะได้นะครับ ได้เห็น
นี่เพื่อนบ้าน
ตลอดนะครับ เป็นเหล็กรางนะครับเด้อนี่
เพื่อนบ้านสนใจกันยังยังดันไม่อยู่อีกเนี่ยวันนี้จะมาดูสักหน่อยเพื่อนบ้านเนี่ย
อืมเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอ ตอนเย็นเดี๋ยวก็เจอแล้ว
เออ เดี๋ยวจะให้ผลงานโชว์กัน
ครับโชว์ผลงานนะครับ
อ่าโชว์ผลงาน
ครับ
บ้านแถวบ้านผมยังเยอะที่ยังไม่ได้ติดกันนะ
ครับมันเยอะมากเลยเมื่อกี้ผมขึ้นรถมานะ
เยอะเยอะ
แถววัดโบสถ์โบสถ์อะ เยอะมากนะครับ แต่ว่าเครื่องยกมันก็ยังน้อยอยู่นะครับ
อ่า
ยังน้อยเพราะว่าก็ยังส่วนมากแบกเอาเป็นบ่
ส่วนมากอะเขาก็จะ
กระติด
ไอ้ใช้ใช้เข่งอะไร
เอาใส่เข่งแบกเอา
อ่าไม่เอา
โอเคนะยังแข็งแรงอยู่นะครับ
<laughs>
<laughs> แต่ว่าตัวนี้ก็โอเคนะครับนี่ตัวนี้ ตัวนี้ก็บ่ต้องแบกนะครับ ฟันหัวมันให้เร็วที่สุดก็พอ นะครับเดี๋ยวไปผมเป็นงานก่อนนะครับพี่น้องครับผมคันที่สองก็เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเด้ออยู่นะครับ วัดโบสถ์พิษณุโลกนะครับ ผมตอนนี้ก็ลูกค้าแล้วก็นะครับ ทดสอบทดลองนะครับ ก็ยกสูงนะครับ นะครับรถเราก็บ่ได้สูงปานใดดอกครับพี่น้องเด้อ นะครับรถเราหกปีนะครับเบิ่งพี่น้องใหม่ๆอยู่นะครับ นะครับ กระบอกนิ่มบ่นิ่มบ่
บอกนี่
เป็นไงนิ่มไหม กระบอกนิ่มเหรอ
บอกนี่บอกนี่โอเคเลย
โอเค กระบอกนิ่มมากเลยใช่ไหม
ไม่บางตา
บังตาบ่
ไม่บาง
หลายๆคนกังวลว่าบางตา
ก็ไม่
ไม่ หลายๆคนอยากได้สองกระบอก ถามถามหน้าแล้วด้วยว่ากระบอกหน่อยให้กระบอกใหญ่ครับพี่น้อง
อ่า
กระบอกใหญ่มากเลยใช่ไหม
เมื่อกี้คนอารันเขาไปเขาไปของเราบุรีรัมย์มา
ครับ
ทีเขาบอกว่าเขาบอกยังใหญ่เลย
นั่นแหละ
ของเราจะเอาก็บอกเดิมก็บอกคู่ตัวไงตอนนี้พอสองนี่ปุ๊บ
ครับ
ก็อย่างเงี้ยไม่ไหวเลยไง
ครับ
ใช้กระตุ้นอย่างเดียว
มันสองกระบอก อันนั้นตัวปลด ไปร้องสปริงแล้วลุงชินแล้ว ดึงไว้นะนะดึงไว้นะ อันนี้กะ กระบอกไม้ control ไม้หักข้อรับรถครับ นี่โอเคสับสวยเลยสวยเลยโอเคนี่แหละพอดีเลยลุงชิน พอดีปะ นี่ครับเราจะวนให้ดูนะครับรีวิว รีวิวนะครับอุปกรณ์การเกษตรนะครับ ที่พี่น้องเฮานะครับราคาจับต้องได้นะครับ นี่ลูกค้าเราอยู่พิษณุโลกวัดโบสถ์รอมาหนึ่งเดือนแล้วนะครับ บ่แม่นว่าอย่างนะครับงานเฮามันหลายนะครับ ก็คือมันสามสิบสี่สิบคันนะครับมันมันแต่ว่าผมก็สิเดือนหน้าน่ะ ผมจะเพิ่มกำลังการผลิตให้มันได้หลายกว่าสี่สิบคันต่อเดือนนะครับพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันเฮ็ดให้พี่น้องได้รอโดน นะครับเพิ่นก็อยากใช้งานแต่ว่าผมจะเพิ่มกำลังการผลิต
เฮ้ยไปโน่นล้างมือนู่นเลยไปทางโน้น
ให้มันได้หลายกว่าสี่สิบคัน
นะเปิดให้พี่เขาเปิดให้เขาล้างอะไรก็
นี่ครับสวยงามนะครับเด้อ รถเราสิเป็นรถไม่ไหมนะครับ control ก็คือเอาไม่บังตานะครับ เดี๋ยวสิสัมภาษณ์ ลูกค้าให้เบิ่งนะครับเป็นไหนถูกใจบ่ น่า
ถูกใจครับถูกใจ
ถูกใจบ่
อ่ะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เอาอันนี้ได้กระบอกเป็นไหนกระบอกถูกใจบ่
แน่นอนก็บอกใหญ่
กระบอกใหญ่นะครับกระบอกใหญ่เล็กได้บอกพี่น้องเขาดูเล็กเป็นเล็กยัง
เหล็กเป็นเหล็กไอ้รางน้ำ
ครับประกบกันเนาะ
ประกบกัน
แข็งมากนะครับ
แน่นอนสวยลงตัว
อืม ลงตัวนะครับ สุดยอดนะครับ
เมื่อกี้ ไอ้นั้นก็มายังยังมาติชมว่าเขาบอกยังใหญ่เลย
โอ้ยังเขายังชมเลยว่ากระดอกไง
อ่าเขาบอกใหญ่
ของเจ้าอื่นเป็นไงกระบอกน้อยสิ
บอกนะเขาส่วนมากเขาจะใช้ของนี้กัน
โอ้ใช้เป็นของตัวนี้ของของของคูโบต้าสามสิบหกส่วนมาก
อ่าของคูต้า
ที่ลูกค้าเขาใช้ก็จะ สามสิบหก สี่สิบ
อ่า
ประมาณนี้แหละ
เขาจะส่วนมากเขาจะใช้ของกระบอกของคูโบต้ากัน
ครับ ครับแต่ของเราใช้เป็นกระบอกฟอร์ดให้นะครับ คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ซื้อแล้วบ่ต้องห่วงนะครับว่าสิเสียดายเงินนะครับเพราะเราใช้เหล็กรางน้ำนะครับผม
เออได้พี่ก็กินข้าวเรียบร้อย
ลงโตนะครับบ่บังบังตาบ่ขึ้นไปครับว่าคันนี่
โบบางตา
ที่
อ่า
วันตาสีบัง นะครับปลดอัตโนมัติเด้อพี่น้องเด้อครับเป็นรุ่นไม้หกหูนะครับเด้อ เนี่ยล็อก เพราะตายกมันขึ้นแต่ละดีตั้มดีตั้มเลยนะครับสุดยอดมากนะครับเดี๋ยวเขาจะไปพอกันอยู่ร้านกระบือนะครับกำแพงเพชรคันที่สามต่อแต่ว่าจักสิได้มันไกลกับสิบ่ได้อาจสิได้ นอนคืนคืนหนึ่งนะครับมันไกลอยู่นะครับไปร้านกระบือนะครับกำแพงเพชร นี่ก็สามสิบหกสองคันนะครับช่วงภาคเช้านะครับมาหาภาคบ่าย โอเค
พี่ ถ้าถ้า
นะครับ
วิ่งรถไม่เกินเฮ้ไม่เกินชั่วโมงไม่ถึงชั่วโมงครึ่งอ่ะ
ถึงไหนถึงลานกระบือนะ
อ้าว
หาว่า
จริง
โอ้จากนี้ไปนะ
อ่า
มันก็ติดได้คันที่สามตัวกัน
ได้
โอเคเลย
จริง
แล้วจะจับ จี พี เอส ดู
อ่า
อืมโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวติดทำท่าจับ จี พี เอส ดูนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ลานกระบือกันต่อคันที่สามนะครับอยู่
ต่อเลยนะครับ
ลานกระบือกำแพงเพชรแล้วนะครับบัดนี้ว่าหันอยู่
มัน
วัดโบสถ์
ไทย
พิษณุโลกนะครับใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับก็มาฮอดนะครับตัวนี้ อยู่บ้านหยังครับอันนี้พ่อ
เกตกาสอนครับ
บ้านหยังก็
เกตกาสอน
เกตกาสอนอำเภอ
เพื่อลากกระบือ
ลานกระบือ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ นี่ครับที่เจ็ดศูนย์แปดนะครับเด้อ
นี่ก็ยูทูบเบอร์ได้นี่
<laughs> ยูทูบเบอร์เดี๋ยวนั้น
ยูทูบเบอร์เพิ่นลงคลิปไปสองคลิปบ่มีคนผม
บาดโต <laughs> นะครับเพิ่งมา
เฮ็ดเอาเองพร้อมเลย
ถึงนะครับเด้อ
ขายบักพริกไข่ยา
ทอนะ
ขายบักพริกไข่ยาโลละ
ทอมันไงเดี๋ยวทางทางเอาก็ได้ของชิน
โลละสิบบาทโอ้ยกูบ่เก็บแม่มดอกโลละสิบบาทหนึ่งหั่นน่ะ
มันได้อยู่ดอก นี่ครับ อันนี้เป็นปันหน้าพร้อมมันบ่นี่ ปันหน้าพร้อมนะครับยกมันพร้อมบัดทีนี่ ได้หลายอย่างนะครับรถคันเดียว ถ่ายหอนมันได้นะครับ ว่าหันก็ติดมาแล้วสองคันนะครับติดแต่พุ่นละตั้งหกโมงพุ่นละ มันเดินทางไกลในจักน้อยนะครับ อันนี้ก็ร้อยร้อยร้อยโลพอดีนะครับจากวัดโบสถ์มาพี่นะครับมาร้านกระบือใช้เวลาไปประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ขี่มาเรื่อยๆนะ <laughs> ไปเข้าไปเข้าตัวเมืองพิษณุโลกพ่อแม่งรถติดมาทีนะโอ้ย
บัดทีนี้พากันเมียบ้านเลยติบัดนี้
ครับ กะ
คนหูทางบ่บ่ต้องเข้าตัวเมือง
กับมันก็มาดูเด้แม่ผมมาดูอยู่พิษณุโลกมาดู ว่าหันก็เรียนผ่านหม่องผมเคยมา อยู่ว่าหันนี่อยู่แถวแถวบางละกำ
น้ำหนาวเอา โอ้ยน้ำหนาว
โอเคพี่น้องเดี๋ยวให้ผมเห็นงานก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งบัดเรียบร้อยนะครับผมสำหรับมื้อนี้ยุคร้านกระบือนะครับกำแพงเพชรเฮานะครับ สี่สิบเจ็ดศูนย์แปดแยกระบบนะครับ ตัวนี้นะครับ สูงนะครับสูงบักคักนะครับ สวยงามอีกต่างหากนะตัวนี้นะครับผมแยกระบบใหม่ control ใหม่ทุกอย่างนะครับ กดง่ายๆนะครับ นี่ใกล้ๆมือนะครับเวลาเขายกเสร็จเขาดึงเลยนะครับพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับ ดึงเสร็จยกเสร็จดึงเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยว <laughs> อยากไหล ตัวนี้ถ้ามันบังเขาก็ถอดออกได้นะครับเดี๋ยวใส่ทอก่อน พอดีติดทอนะครับทอมันใหญ่เขาก็เลยถอดเปลี่ยนเอาคนเก่า
ดึงอันนี้ออกได้บ่ล่ะ ถ้าดึงอันนี้ออกบ่ได้ต้องแก้ไขด้วยนะ เลิกปวด
ครับ
ตายครูก่อนเด้
อืมไปสองคนเล่นปะ นะครับเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับเด้อ นี่ก็เรียบร้อยนะครับสี่เจ็ดศูนย์แปดยกสูงๆไปเลยนะครับเลยรถสิบล้อนะครับสี่เมตรถึงห้าเมตรนะครับตัวนี้นะครับ สี่เจ็ดศูนย์แปดนะครับ โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่อุดรต่อนะครับ น่าจะเป็นมือฮื้อนะครับ อุดร เอาไปสี่คันเลยนะครับบัดนี้อุดร อุดรสามเชียงคานหนึ่งนะครับ ใกล้สิปีใหม่แล้วแห้งแต่งานเขามาหลาย
ไม่เข้าเดียวเลย
<laughs> นะครับ เร่งเร่งนะครับ ปุระกติยุทธวันที่ยี่สิบเก้าสามสิบปุระ นะครับวันที่พัก จักสองมือสันตัวเนาะปีใหม่พี่น้องเพราะว่างานเขามันหลาย นะครับ ไปพ้อกันอยู่อุดรนะครับเด้อ กุมภาวาปีคันแรกนะครับสามสิบหกแรงเลยนะครับ ผมอันนั้นบ่แยกระบบด้วยครับเด้อระบบเดิมนะครับใส่กระบอก ประหยัดต้นทุนมาสั่นแล้วว่า ทุนหน่อยไปก่อนจึงแยกเอาที่หลังมาสั่นเอาตามนั้นนะครับ